ปีใหม่นี้ลองมอบของขวัญให้ครอบครัวตนเองกันไหม ของขวัญที่ว่า คือ 4 ให้ 1 ให้เวลา เพราะฐานของทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาจากการมีเวลาให้แก่กัน ในครอบครัวควรมีเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อส่งเสริมความแน่นแฟ้นของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ครอบครัวแข็งแรง จะช่วยให้ทุกคนฝ่าปัญหาในชีวิตได้สำเร็จ 2. ให้คำชื่นชม คำชื่นชมจากคนในครอบครัวจะทำให้สมาชิกครอบครัวรู้สึกว่ามีฉันในบ้านนี้ ฉันมีค่า ทำให้เกิดความสุขใจ อบอุ่นใจ มีความมั่นคงทางจิตใจ 3. ให้อภัย เรื่องนี้สำคัญ เพราะถ้าทำได้ก็จะเป็นผลบวกทั้งสองฝ่าย ถ้าทำไม่ได้ก็จะเป็นผลลบทั้งสองฝ่าย อย่างกรณีที่ฝ่ายหนึ่งทำผิด แต่เมื่อสำนึกแล้ว อีกฝ่ายไม่ให้อภัย ก็ยังอยู่ในความทุกข์ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายที่ทำผิดก็รู้สึกไม่ดี ไม่มีกำลังใจที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดให้ดีขึ้น ส่วนฝ่ายที่ไม่ให้อภัยก็มีความทุกข์ เพราะมีความโกรธอยู่ในใจทำให้มีอารมณ์ลบ ความขุ่นมัว มีความเครียด มันก็ไม่ได้ถูกเอาออกจากตัวเรา อารมณ์มันก็ขุ่นมัวอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเราทุกคนควรฝึกการโกรธให้ยากขึ้น ให้อภัยให้ง่ายขึ้น ทุกคนจะมีความสุขง่ายขึ้น มีความทุกข์ยากขึ้น 4. ให้กำลังใจ ทุกชีวิตต้องเผชิญอุปสรรค แต่ถ้ามีคนเข้าใจและให้กำลังใจ ก็จะมีแรงต่อสู้ปัญหานั้นๆได้ คำพูดสั้นๆ เช่น ไม่เป็นไร เอาใหม่ ลองอีกที ฉันเชื่อมั่นว่าเธอทำได้ สามารถทำให้คนที่หมดกำลังใจลุกขึ้นมาเดินหน้าต่อได้ บทความโดย นายแพทย์ไกรสิทธิ์ นฤขัตพิชัย